สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับ ผมเชฟครับเชฟนะครับเชฟไทยในเมืองโอ๊กแลนด์นิวซีแลนด์นะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ Happy New Year everyone นะครับผม ที่นิวซีแลนด์นะครับตอนนี้เวลาตี 1นะครับ กับอีก10นาทีนะครับ เวลาเร็วกว่าเมืองไทยตอนนี้ก็คือ6ชั่วโมงนะครับ มาดูบรรยากาศนะครับ หลังจาก เขาดาวนะครับ ที่นิวซีแลนด์นะครับตอนนี้ผมเพิ่งเลิกงานนะครับเลิกงานจากที่โรงแรม นะครับ เที่ยงคืนนะครับก็ออกมาดูบรรยากาศหลังจากปีใหม่จากเขาดาวไปแล้วนะครับ มาดูบรรยากาศที่ ในเมืองโอ๊กแลนด์นะครับว่าจะคึกคัก ขนาดไหนนะครับหลังจากที่ โควิด นะครับโควิด 3 ปีนะครับไม่ว่าจะเป็นที่นิวซีแลนด์หรือว่าทั่วโลกนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็น หน้านะครับหน้าที่หน้าสกายซิตี้ตึกสกายซิตี้นะครับ ตอนนี้คน นะครับดูน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ตี 1แล้ว นะครับ Let's go everyone โอเคเดี๋ยวพาน้องเขาไป คาสิโนก่อนนะครับ โอเคโอเคครับ
ไม่มีผลเลยที่นี่
นี่นะครับจะเป็นตรง เขาเรียกอะไรอ่ะตรงเนี้ย ไวดัก นะครับมาดูโอ้คนนะครับ เนี่ยเข้าไปติดตาม YouTube ให้ด้วยนะเนี่ยช่องเชฟนานะ Channel น่ะ
เชฟอะไรครับ
NA NA แล้วก็ Channel
NA Channel
นานะ Channel นะ โอ้โห นี่นะครับดูบรรยากาศนะครับ Happy New Year 2023 นะครับ เร็วกว่าเมืองไทยนะครับ6ชั่วโมงนะครับตอนนี้นะครับนี่นะครับคนนะครับออกมา เฉลิมฉลองปีใหม่กันนะครับ นี่นะครับ โอ้นะครับ ไป let's go โอ้รถเมล์ โอ้รอขึ้นรถเมล์เต็มเลยนะครับช่วงนี้ นี่นะครับ เสร็จจาก นะครับเอาเรียกอะไร นับถอยหลังเข้าปี 2023 นะครับ นี่ครับ หลังจาก2ปีนะครับ3ปีที่แล้วนะครับโควิดนะครับช่วงนี้ก็ไม่มีโควิดแล้วที่นิวซีแลนด์มีแต่ว่าถือว่าเป็น เขาเรียกอะไรโรค ไม่ร้ายแรงนะครับ What's that?
โอเค
Okay, yeah แค่มองหน้าก็รู้ใจใช่ไหมไม่ต้องพูดมากใช่ป่ะไม่ต้องพูดเยอะใช่ป่ะ โอ้ โอ้ รู้เลยรู้เลยรู้เลยว่าคิดอะไร นี่นะครับ
อ๋อ
เนี่ย มากับน้องคนไทยนะครับสองคนนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ลูกมหาเศรษฐี นะครับเมืองไทยมาเรียนภาษาที่นี่นะครับบ้านยากะวัง
มหาเศรษฐีมาล้างจานเหรอพี่
ไม่เป็น เขาก็ทำกันทั้งนั้นแหละ เออบางคนน่ะรวยยังกับบ้านยังกับ100 เอเคอร์อ่ะก็มาทำเหมือนกันแหละเออ
ต้องลองมากันดูครับ
ใช่ใช่ใช่ นี่นะครับ ดูนะครับห้องน้ำตอนนี้ก็ห้องน้ำสาธารณะ toilet public นะครับก็ยังคนก็ยังเยอะนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นถนน Custom Street นะครับ Custom Street นะครับ นะครับ
ใครวะ
ครับ นี่ครับ ปกติรถจะไม่ติดนะครับ ที่นี่รถจะไม่ติดนะครับ
Okay, just
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปสกายซิตี้นะครับ ครับ
ต้องไปร้านไอ้ convenience store ตรงหน้านั่นไง
นี่นะครับ กลับมาทำไมครับน้องครับกลับไปกลับไปHappy New Year sir. นี่นะ
Omelette and I don't know.
นี่นะครับนี่นะครับมาดูนะครับ พอเมาแล้วก็อย่างนี้แหละครับ บ้านเราก็หมอลำนะครับ ไม่ต้องดูฝรั่งขี้นกไม่เหมือนบ้านเรา ไม่เหมือนบ้านเราหรอกครับ
เราจะไปหาเบียร์กิน
ป๋าอยู่ไหนครับผม เอาเหรอเนี่ยเพิ่งออกมาจากโรงแรมเนี่ย ทำไมคนเยอะป๋าสวัสดีปีใหม่แล้วก็ happy birthday นะครับป๋าครับ ครับผมเฮงเฮงรวยรวย นะครับ สุขภาพแข็งแรงทั้ง family นะป๋านะ ไม่ใช่ป๋าคนเดียวนะครับ ครับผมขอให้ร่ำรวยหมื่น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  เหรียญนะครับ ครับผมสุขภาพร้อยร้อยปี มี เอาเรียกอะไรอ่ะ แบบอายุหมื่นหมื่นปีนะป๋านะ เอาถึงไหม ตัวนี้จะเป็นข้างหน้าผมจะเป็นสกายซิตี้นะครับ จะเป็นเขาเรียกอะไรคาสิโนนะครับ
Like she's cannot. If you're homeless, you can't do anything other than that. Am I right?
ข้างหน้าผมจะเป็นสกายซิตี้นะครับ นี่ครับ คน ยังเยอะอยู่เลยนะครับ คนยังเยอะอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ก็คือตีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ตีหนึ่งน่าจะ3 นาทีนะครับ โอ้ร้าน อินเดียนะครับโอ้คนเยอะมากนะครับ เพราะว่าร้านมันปิดหมดนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เขาจะเรียกว่าตัวนี้เป็นสกายซิตี้นะครับเขาจะเรียกว่าเขาเรียกอะไร เป็นศูนย์กลางนะครับ เป็น center ของ เมืองโอ๊คแลนด์นะครับ นิวซีแลนด์นะครับ นี่นะครับ เนี่ย นี่นะครับ มาดูนะครับโอ้ตึกสกายซิตี้นะครับ สวัสดีครับ ผมนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ ผมเชฟครับเชฟนะครับเชฟไทยในเมืองโอ๊กแลนด์นิวซีแลนด์นะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ Happy New Year everyone นะครับผม ที่นิวซีแลนด์นะครับ ตอนนี้เวลาตีหนึ่งนะครับ กับอีก10 นาทีนะครับ เวลาเร็วกว่าเมืองไทยตอนนี้ก็คือ6 ชั่วโมงนะครับ มาดูบรรยากาศนะครับ หลังจาก เขาดาวนะครับ ที่นิวซีแลนด์นะครับ ตอนนี้ผมเพิ่งเลิกงานนะครับ เลิกงานจากที่โรงแรม นะครับ เที่ยงคืนนะครับ ก็ออกมาดูบรรยากาศหลังจากปีใหม่จากเขาดาวไปแล้วนะครับ มาดูบรรยากาศที่ ในเมืองโอ๊กแลนด์นะครับ ว่าจะคึกคัก ขนาดไหนนะครับ หลังจากที่ โควิด นะครับโควิด 3 ปีนะครับไม่ว่าจะเป็นที่นิวซีแลนด์หรือว่าทั่วโลกนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็น หน้านะครับหน้าที่หน้าสกายซิตี้ตึกสกายซิตี้นะครับ นะครับ ตอนนี้คน นะครับ ดูน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตีหนึ่งแล้ว นะครับ
เบอร์พร้อมขึ้นยังครับ
Let's go everyone. โอเค เดี๋ยวพาน้องเขาไปคาสิโนก่อนนะครับ โอเค โอเค ครับ
ไม่มีผลเลยที่นี่
นี่นะครับเราเข้ามาข้างในนะครับ ชุบ โอ้ คนเยอะมากนะครับ คนเยอะมาก โอ้
มึงเมาแล้วเนี่ยมึงขับมึงขับ
อ่า